เพิ่นก็จะปลูกผักหวานเนาะพี่น้อง ผักหวานป่า โอ้ โอ้ แนมเห็นบ่ล่ะพี่น้อง หญ้าท่วมเบิดแม่นนี่ ต้นผักหวานป่า แม่เดบบ่นี้กัน พาย่างชมสวนมื้อนี้เนาะ <laughs> ส้มโอกะใบเพิ่นก็เริ่มเขียว อันนี้แล้วเนาะ เขียวเข้มขึ้นมาแน่ แต่ว่าปีกายนี่บ่ติดพี่น้อง เป็นดอกหลายแต่บ่ติดลูกเนาะ ถ้าเบิ่งปีนี้เนาะ กะพาย่างชมสวนเนาะ มื้อนี้ก็หน่วยเป็นอันนี้ดอกพี่น้อง กำลังปลูกเนาะ อันนี้เป็นต้นลำไยเนาะค่ะ ต้นลำไย ข้างล่าง โอ้ย หญ้าก็รกหลายเนาะ ข้างล่างหลาย อันนี้ก็เป็นมัน 5 นาทีเนาะ ก็ปลูกไว้ในคันแท อันนี้ โอ้ โอ้ แม่เด็บกะหมุนป่าหญ้า บ่ค่อยสมบูรณ์ปานใด ต้นเพิ่นก็ได้เนาะ โอ้ย พี่น้อง กระเจี๊ยบแม่เด็บ ต้นคืบหนึ่งออกดอกแล้ว มาฝั่งนี้ก็ตรงนี้กัน พาย่างชมสวนมื้อนี้เนาะ <laughs> ส้มโอกะใบเพิ่นก็เริ่มเขียว อันนี้แล้วเนาะ เขียวเข้มขึ้นมาแน่ ส้มเขียวหวานเนาะพี่น้อง อันนี้ก็เอาไอ้กิ่งตอนเนาะ คุณสาเพิ่นตอนมาปลูก ตอนแรกก็ว่าจะบ่รอดแล้วเนาะ เสียงนกเสียงอันนี้ก็ฮ้องแซวพี่น้องจ๋า เป็นธรรมชาติมากเลยเนาะ เดี๋ยวคลิปนี้แม่เด็บก็จบไว้แค่นี้เนาะจ้ะ เจอกันคลิปหน้านะคะเนาะ อันนี้ก็ส้มเขือ <laughs> โอ้ย แม่เด็บก็ได้ เว้ากะลิ้นพันกัน มื้อนี้ก็เลาะสวนคือเก่าล่ะค่ะพี่น้องคะ มื้อนี้ก็พามาเบิ่งต้น <laughs> ผลหมากรากไม้เนาะ อันนี้ก็ยังบ่ทันได้เป็น จะเป็นต้นลำไยเนาะ ไปพุ้นก็จะเป็นส้มเขียวหวานเนาะ ก็ปลูกแซมกันไปพี่น้อง มื้อนี้ก็พาชมสวนคือเก่าล่ะจ้า คนทำสวน ผักอีตู่บ้านเฮา ไว้ถ้าใส่แกงหน่อไม้เนาะ แกงปลา อันนี้ก็ต้นมะยงชิดเนาะ บ่รู้ว่าเพิ่นจะรอดบ่ เพราะว่าตอนเอามากะ เพิ่นก็จะปลูกผักหวานเนาะพี่น้อง ผักหวานป่า โอ้ โอ้ แนมเห็นบ่ล่ะพี่น้อง หญ้าท่วมเบิดแม่นนี่ ต้นผักหวานป่า แม่เด็บบ่นี้กัน พาย่างชมสวนมื้อนี้เนาะ <laughs> ส้มโอกะใบเพิ่นก็เริ่มเขียว อันนี้แล้วเนาะ เขียวเข้มขึ้นมาแน่ ได้มาเอาหญ้าออกนี่พี่น้องคะ ต้นผักหวานป่าเนาะ เดี๋ยวสิได้มาเอาหญ้าออกพี้ต้นหนึ่ง ส้มเขียวหวานเนาะพี่น้อง อันนี้ก็เอาไอ้กิ่งตอนเนาะ คุณสาเพิ่นตอนมาปลูก ตอนแรกก็ว่าจะบ่รอดแล้วเนาะ <laughs> อันนี้ก็เป็นมัน 5 นาทีเนาะ ก็ปลูกไว้ในคันแท อันนี้ โอ้ โอ้ แม่เด็บกะหมุนป่าหญ้า พู้น เฮาก็มีทุกอย่างล่ะพี่น้องคะ อันนี้ก็ต้นแมงลักเนาะ หรือว่า <laughs> อันนี้ก็เป็นมัน 5 นาทีเนาะ ก็ปลูกไว้ในคันแท อันนี้ โอ้ โอ้ แม่เด็บกะหมุนป่าหญ้า มื้อนี้ก็เลาะสวนคือเก่าล่ะค่ะพี่น้องคะ มื้อนี้ก็พามาเบิ่งต้น <laughs> ผลหมากรากไม้เนาะ อันนี้ก็ยังบ่ทันได้เป็นผักอีตู่บ้านเฮา ไว้ถ้าใส่แกงหน่อไม้เนาะ แกงปลา อันนี้ก็ต้นมะยงชิดเนาะ บ่รู้ว่าเพิ่นจะรอดบ่ เพราะว่าตอนเอามากะจะเป็นต้นลำไยเนาะ ไปพุ้นก็จะเป็นส้มเขียวหวานเนาะ ก็ปลูกแซมกันไปพี่น้อง มื้อนี้ก็พาชมสวนคือเก่าล่ะจ้า คนทำสวนเนาะ อันนี้ก็ส้มเขือ <laughs> โอ้ย แม่เด็บก็ได้ เว้ากะลิ้นพันกัน เพิ่นก็จะปลูกผักหวานเนาะพี่น้อง ผักหวานป่า โอ้ โอ้ แนมเห็นบ่ล่ะพี่น้อง หญ้าท่วมเบิดแม่นนี่ ต้นผักหวานป่า แม่เด็บบ่ได้ อันนี้ก็เป็นมัน 5 นาทีเนาะ ก็ปลูกไว้ในคันแท อันนี้ โอ้ โอ้ แม่เด็บก็หมุนป่าหญ้า บ่ค่อยสมบูรณ์ปานใด ต้นเพิ่นก็ได้เนาะ โอ้ย พี่น้อง กระเจี๊ยบแม่เด็บ ต้นคืบหนึ่งออกดอกแล้ว มาฝั่งนี้ก็จะแตกขึ้นไปสูง ก็มีอยู่หลายต้นอยู่พี่น้อง ต้นส้มเขียวหวานเนาะ ก็จะปลูกทุกอย่างล่ะแม่เด็บเนาะ อย่างละเล็กละน้อย ก็ถือว่างามเร็วอยู่พี่น้องเนาะ งามเร็วอยู่ ปลูกปีกายนี่ สูงแฮงพี่น้อง พุ้นนะ ยอดเพิ่น ก็ถือว่างามเร็วอยู่พี่น้องเนาะ งามเร็วอยู่ ปลูกปีกายนี่ สูงแฮงพี่น้อง พุ้นนะ ยอดจะเป็นต้นลำไยเนาะ ไปพุ้นก็จะเป็นส้มเขียวหวานเนาะ ก็ปลูกแซมกันไปพี่น้อง มื้อนี้ก็พาชมสวนคือเก่าล่ะจ้า คนทำสวนจะเป็นต้นลำไยเนาะ ไปพุ้นก็จะเป็นส้มเขียวหวานเนาะ ก็ปลูกแซมกันไปพี่น้อง มื้อนี้ก็พาชมสวนคือเก่าล่ะจ้า คนทำสวน ส้มเขียวหวานเนาะพี่น้อง อันนี้ก็เอาไอ้กิ่งตอนเนาะ คุณสาเพิ่นตอนมาปลูก ตอนแรกก็ว่าจะบ่รอดแล้วเนาะ อันนี้ก็ส้มเขือ <laughs> โอ้ย แม่เด็บก็ได้ เว้ากะลิ้นพันกัน นี้หนึ่งต้นเนาะ ก็ปลูกไว้อยู่สามสี่ต้นในรอบต้นลำไยนี่ ปลูกทุกอย่าง ปลูกทุกอย่าง เดี๋ยวเดินมาดูฝั่งนี้กัน พาย่างชมสวนมื้อนี้เนาะ ส้มโอกับใบเพิ่นก็เริ่มเขียว อันนี้แล้วเนาะ เขียวเข้มขึ้นมาแนวนี้กัน พาย่างชมสวนมื้อนี้เนาะ ส้มโอกับใบเพิ่นก็เริ่มเขียว อันนี้แล้วเนาะ เขียวเข้มขึ้นมาเนี่ย ขึ้นมางามอยู่พี่น้อง แตกยอดมางามอยู่เนาะ แตกยอดสวยอยู่ อันนี้ก็เป็นอีก อันนี้ก็เป็นคนละพันธุ์ ผักอีตู่บ้านเฮา ไว้ถ้าใส่แกงหน่อไม้เนาะ แกงปลา อันนี้ก็ต้นมะยงชิดเนาะ บ่รู้ว่าเพิ่นจะรอดบ่ เพราะว่าตอนเอามากะ มื้อนี้ก็เลาะสวนคือเก่าล่ะค่ะพี่น้องคะ มื้อนี้ก็พามาเบิ่งต้น <laughs> ผลหมากรากไม้เนาะ อันนี้ก็ยังบ่ทันได้เป็นเนาะ เสียงนกเสียงอันนี้ก็ฮ้องแซวพี่น้องจ๋า เป็นธรรมชาติมากเลยเนาะ เดี๋ยวคลิปนี้แม่เดบก็จบไว้แค่นี้เนาะจ้ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ ส้มเขียวหวานเนาะพี่น้อง อันนี้ก็เอาไอ้กิ่งตอนเนาะ คุณสาเพิ่นตอนมาปลูก ตอนแรกก็ว่าจะบ่รอดแล้วเนาะ แตกขึ้นไปสูง ก็มีอยู่หลายต้นอยู่พี่น้อง ต้นส้มเขียวหวานเนาะ ก็จะปลูกทุกอย่างล่ะแม่เดบเนาะ อย่างละเล็กละน้อยอย่างนี้กัน พาย่างชมสวนมื้อนี้เนาะ ส้มโอกับใบเพิ่นก็เริ่มเขียวอันนี้แล้วเนาะ เขียวเข้มขึ้นมาแน่เนาะ อันนี้ก็ส้มเขียว <laughs> โอ้ย แม่เดบก็ได้ เว้ากะลิ้นพันกัน มาเอาหญ้าออกนี่พี่น้องคะ ต้นผักหวานป่าเนาะ เดี๋ยวสิได้มาเอาหญ้าออกพี้ต้นหนึ่ง อันนี้ล่ะพี่น้อง บางหันเพิ่นใบเพิ่นก็ร่วงเนาะ ส้มโอ อันนี้ส้มโอหน่วยบักใหญ่เด้ ปีนั้นเพิ่นเป็นหน่วยอยู่เนาะ เป็นหน่วยอยู่ หน่วยบักใหญ่ แต่ว่าปีกายนี่บ่ติดพี่น้อง เป็นดอกหลายแต่บ่ติดลูกเนาะ ถ้าเบิ่งปีนี้เนาะ กะพาย่างชมสวนเนาะ มื้อนี้ก็บ่ค่อยสมบูรณ์ปานใด ต้นเพิ่นก็ได้เนาะ โอ้ย พี่น้อง กระเจี๊ยบแม่เดบ ต้นคืบหนึ่งออกดอกแล้ว มาฝั่งนี้ก็จะมาเอาหญ้าออกนี่พี่น้องคะ ต้นผักหวานป่าเนาะ เดี๋ยวสิได้มาเอาหญ้าออกพี้ต้นหนึ่ง อันนี้หนึ่งต้นเนาะ ก็ปลูกไว้อยู่สามสี่ต้นในรอบต้นลำไยนี่ นี้กัน พาย่างชมสวนมื้อนี้เนาะ ส้มโอกับใบเพิ่นก็เริ่มเขียวอันนี้แล้วเนาะ เขียวเข้มขึ้นมาแน่ แตกขึ้นไปสูง ก็มีอยู่หลายต้นอยู่พี่น้อง ต้นส้มเขียวหวานเนาะ ก็จะปลูกทุกอย่างล่ะแม่เดบเนาะ อย่างละเล็กละน้อย จะเป็นต้นลำไยเนาะ ไปพุ้นก็จะเป็นส้มเขียวหวานเนาะ ก็ปลูกแซมกันไปพี่น้อง มื้อนี้ก็พาชมสวนคือเก่าล่ะจ้า คนทำสวน อันก็ส้มเขียวหวานคือกันค่ะพี่น้องค่ะ อันบางหันน่ะจะหน่วยน้อยเนาะ จะเป็นพันธุ์หน่วยน้อย อันนี้ก็จะหน่วยใหญ่เนาะ อาจจะลูกใหญ่ขึ้นมาหน่อยเนาะ หน่วยเป็นอันนี้ดอกพี่น้องกำลังปลูกเนาะ อันนี้เป็นต้นลำไยเนาะค่ะ ต้นลำไย ข้างล่าง โอ้ย หญ้าก็รกหลายเนาะ ข้างล่าง ต้นส้มเขียวหวานก็น่าจะมีอยู่ประมาณห้าต้นเนาะ มีอยู่ห้าต้น ก็จะ ต้นส้มเขียวหวานก็น่าจะมีอยู่ประมาณห้าต้นเนาะ มีอยู่ห้าต้น ก็จะละพี่น้อง บางหันเพิ่นใบเพิ่นก็ร่วงเนาะ ส้มโอ อันนี้ส้มโอหน่วยบักใหญ่เด้ ปีนั้นเพิ่นเป็นหน่วยอยู่เนาะ เป็นหน่วยอยู่ หน่วยบักใหญ่ แตกขึ้นไปสูง กะมีอยู่หลายต้นอยู่พี่น้อง ต้นส้มเขียวหวานเนาะ ก็จะปลูกทุกอย่างล่ะแม่เด็บเนาะ อย่างละเล็กละน้อยเนาะ อันนี้ก็ส้มเขียว <laughs> โอ้ย แม่เด็บก็ได้ เว้ากะลิ้นพันกัน สวัสดีค่ะ ต้นส้มเขียวหวานก็น่าจะมีอยู่ประมาณห้าต้นเนาะ มีอยู่ห้าต้น ก็จะละพี่น้อง บางหันเพิ่นใบเพิ่นก็ร่วงเนาะ ส้มโอ อันนี้ส้มโอหน่วยบักใหญ่เด้ ปีนั้นเพิ่นเป็นหน่วยอยู่เนาะ เป็นหน่วยอยู่ หน่วยบักใหญ่ แต่ว่าปีกายนี่บ่ติดพี่น้อง เป็นดอกหลายแต่บ่ติดลูกเนาะ ถ้าเบิ่งปีนี้เนาะ กะพาย่างชมสวนเนาะ มื้อนี้ก็แตกขึ้นไปสูง กะมีอยู่หลายต้นอยู่พี่น้อง ต้นส้มเขียวหวานเนาะ